ดูข้างหลังอ่ะไม่มีทาง เฮ้ยไปไงเนี่ยมีทางไปเหรอ ดันออกดิดันออกดันออก ช่องแคบช่องแคบเร็ว โอ้ย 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 โอ้โห
กัปตันเก่งมากค่ะ
กัปตันเก่งมาก ขวา ด้านขวาไม่ให้ออกข้าง โอ้โห โอ้ยขวา โอ้ ข้างหลังเอาไงโอ้ โอ้ยชน เอาไปไงดันก้อนนี้นั่นแหละ เออ เฮ้ยนี่ชั้นน้ำตกไว้ โอ้ย โอ้ย ไอ้เบียร์หาย โอ้ยโอ้ยก่อน โอ้ยเอาชนชน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องผลักออกมานะ
ไอ้เดี๋ยวนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงถอยอีกนิดนึงเออ โอเคครับคุณเลยโอเค ไป
ค่ะ ไปค่ะ
จมจม
จม
ไม่จมไม่จม นิดหน่อย
เออ
โอ้ย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้า
อะไรขวาซ้าย
ชน
ชน ดันดันดันเงี้ยดันดันขวาดันซ้ายดันซ้าย
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายครับซ้ายซ้าย
ดันซ้าย
ขวาครับขวา
ดันขวาครับ
ขวา
ขวา
ขวาขวา
น้ำมันเคยแห้งจนแบบไม่มีน้ำเลยนะ ก็คือเดินทางด้วยแพได้ตลอด
เออ
ไปไหนมันต้องทำเสียงนะ อันนี้ครึ่งทางยังอ่ะ
ครึ่งทางยังหรือว่าใกล้ถึงแล้ว ยังไม่ครึ่ง
ไม่ต้องไปถ่ายให้มันด่า
ยูยกมือหน่อย
มันนี่อวยเว้ย
โอเค
สนุกมากค่ะ
แพแรงวันนี้
สนุกมากค่ะ
เครื่องเทอร์โบเหรอ
ขามาฝนตกขากลับร้อนที่ผาย
เฮ้ยแบบนี้ได้อยู่ไม่ร้อนมาก โอ้ยโอ้ยเฮ้ยแซงแล้ววะ
ไปเว้ยไปเว้ย
ไปไหนกันมาคะ ไกลมาค่ะ
โอเค
ไปซื้อโยไทยมาค่ะ ไทยมาค่ะ อันนี้มาจากเมืองไหนคะ
นี่เดี๋ยว ของแรงมันต้องนำดิ ตกแพซิ่งอันนี้
เกาะไปด้วยไม่ได้เหรอ
แพซิ่ง แพซิ่ง
เดี๋ยว เขาให้มีใบประเมินกับตันแพไหม
แพแตก
โดนเซ็น